ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Memorize of Lyn กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นช่วงของ แกะกับหลิน EP 2 แล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นช่วงแกะของที่สำคัญที่สุดของเดือน นั่นก็คือโปร 9.9 แล้วก็ เป็นวันเกิดหลินวันที่ 15 ด้วยนะ ซึ่งของที่สั่งมาทั้งหมดนี้เป็นของที่ทางบ้าน ซื้อให้นะ ไม่ใช่ทางแฟนคลับนะ เป็นคนในบ้านสั่งมาให้เซอร์ไพรส์เป็นของขวัญวันเกิดด้วยนะคะ วันที่ 15 กันยายนนี้ 15 กันยายนนี้หลินก็อายุครบ 21 ปีแล้วนะ 21 ขวบบริบูรณ์ เรามาลุ้นกันค่ะว่าที่สั่งมาเนี่ยมีอะไรบ้าง มีทั้งหมด 5 ชิ้นนะทุกคน 5 ชิ้น เราจะมาเริ่มแกะกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ นี่เลย อันนี้เป็นชิ้นแรกมาเป็นถุงพลาสติกนะ เราจะมาดู react ก่อน อะไรไม่รู้ทุกคนได้ยินเสียงวะ ให้ถ่าย เดี๋ยวหลินจะแกะแล้วนะ ทุกชิ้นผ่านการ ฉีดแอลกอฮอล์เรียบร้อยนะคะ ป้องกันโควิดเรียบร้อย แล้วก็ตั้งทิ้งไว้นาน นี่เลยชิ้นแรก หลินไม่รู้นะว่าแบบเขาสั่งอะไรมาให้ คือหลินไม่รู้เลย หลินแค่บ่นๆว่าอยากได้อย่างอันนั้นอันนี้ เขาก็สั่งมาให้ นี่เลยอันนี้ เป็นที่ตั้งกล้องนะทุกคน ไม่ใช่ตั้งกล้อง ตั้งไอเนี้ย ตั้งโน้ตบุ๊กหรือเปล่า ใช่ไหม อันนี้จะก้ำกึ่ง ใช้ได้ทั้งบ้าน นี่เลย อ่ะ หน้ากล่องจะเขียนแบบนี้ โอ้ ตกไปแล้วทุกคน อุ๊ย เป็นแบบนี้นะ ราคาหลินไม่รู้นะ อุ๊ย เกือบฟาดหน้า เกือบฟาดหน้าเลยทุกคน อย่างนี้ นี่ อ๋อ แบบนี้ปรับขนาดได้ ใช่ไหม แล้วก็มีตัวล็อกแบบหนึ่งนะคะ นี่เลย แบบนี้นะ เดี๋ยวนะทุกคน แบบหนึ่ง นี่อย่างนี้นะคะ ก็จะเอามาวางไว้ปรับระดับได้นะ โอเค อันนี้ดูแข็งแรงทนทานเวลาพับเก็บก็ แบบไหน แบบนี้ อ่ะ เอาเป็นว่าการใช้งานคือพับเก็บแบบนี้ โอเค ผ่านไปแล้วค่ะ ชิ้นแรก ชิ้นที่สองเป็นอันนี้เลย ดูจากรูปหน้ากล่องรู้ไหมว่าเป็นอะไร หูฟังหรือเปล่า จะมาลองแกะกันนะคะ แพ็คมาแน่นหนา วันนี้วันที่ 12 นะคะ สินค้ามาครบ ที่สั่งวันที่ 9.9 เลยแหละ กล้องสะเทือนนิดหน่อยนะทุกคน นี่นะคะ นี่ อุ๊ย ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันคืออะไร ที่ไอ้นี่ใช่ไหมที่เป็น ตั้งเวลาเราดูiPad ดูคลิปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะแกะให้ดู กล้องอาจจะสั่นๆเลยนะคะเพราะว่า เราวางบนโต๊ะไอ้นี่ไง โอ้โห เดี๋ยวนะทุกคน มันมาเยอะอยู่นะ หนักด้วยแต่ละชิ้นวันนี้ นี่อันนี้ก็คืออุปกรณ์นะ กล่องจะมีอันนี้อันนี้ แล้วก็เป็นขาของมัน นี่เลย วันนี้มีแต่อุปกรณ์ไอทีนะทุกคน เดี๋ยว อาจจะมารีวิวอีกรอบนะที่มันเป็นพวกเนี้ยเนี่ย เพราะว่ามันอาจจะต้องลองใช้งานสักพักแล้วเดี๋ยวหลินจะมา ทำคลิปรีวิวอีกทีก็ได้เนี่ย มันก็มีการติดต่ออุปกรณ์นิดนึง และอันนี้ก็ ติดกับขาตรงนี้แล้วก็ ยืดได้นะทุกคนตามขนาด iPad หรือโทรศัพท์ โอเคค่ะผ่านไปแล้วชิ้นที่2เดี๋ยวหลินอาจจะมา ทำรีวิวทีหลังอีกที โอเคเดี๋ยวเรามาดูกล่องนี้ดีกว่าเป็นกล่องนะคะ อันนี้เป็นอะไรโอ้ยแต่ได้แต่ได้ ใครชอบไม่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะคะ อุ๊ย ทุกคน เอ็นดูอ่ะ เอ็นดูอ่ะมันคืออะไร อันนี้ของแถมนะ โอเค ใส่แขนไปเลยค่ะอันนี้ เอ็นดูอ่ะเข้าไปแหละ เอ็นดูอ่ะอะไรเนี่ย หลินเป็นคนชอบปลาหมึกนะคะชอบกินปลาหมึก มันคืออะไรมันคืออะไร ตึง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  หุย นี่เลยมันคืออะไรอ่ะน่ารักไหม เด็กๆน่าจะชอบนะเป็นปลาหมึก มันคือ Ice Summer with your company มันคืออะไรทุกคน หุย มันคืออะไรฮัลโหล มันคืออะไรเอามาทำไม โอ้โหทุกคนคะมันคือไฮไลท์อย่างนี้อย่างนี้ นี่มีหลายสีนะเด็กๆน่าจะชอบเป็นไฮไลท์รูปปลาหมึก แล้วประเด็นคืออะไรมันหนักทุกคน แต่มันน่ารักอะ so cute สีส้ม สี yellow นะสีเหลือง สี green แล้วก็เวลาใช้ก็อย่างเงี้ย แล้วก็ปะไหนลอง เห็นไหม เห็นชื่อใช่ไหม นี่นะ นี่ so cute ค่ะ นี่นะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปมาถึงชิ้น นี้นะ เห็นหน้ากล่องก็พอจะรู้ว่าอะไร เดี๋ยวนะ ไม่รู้จะเริ่มแกะตรงไหนเลยอะ เขาห่อมาแบบ แน่นหนามากเวอร์ เราก็ทำการ กรีดลงไปค่ะ กล้องจะคว่ำแล้ว ต้องยอมรับว่า ของวันนี้เขาห่อมาแน่นหนาค่ะ เพราะว่า มูลค่ามันค่อนข้างที่จะแพงนิดนึง วันหลังอาจจะต้องแกะมาก่อนหรือเปล่า อันนี้คือ ขาตั้งกล้องนั่นเองทุกคน เราก็ไม่นึกนะว่าที่บ้านเขาจะสั่งอะไรมาให้ เพราะปกติที่หลินใช้อยู่จะเป็น ที่มันตั้งแบบธรรมดาค่ะ นี่นะ หูเท่าไหร่เนี่ย นี่นะคะ ข้างในกล่องไม่มีอะไรแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาแกะให้ทุกคนดู แป๊บหนึ่งนะคะ ตึม หนักทุกคน เรียกได้ว่า <laughs> ค่อนข้างที่จะหนัก แล้วก็ ในนี้นะ โอ้ ว้าว อันนี้เป็นรีโมททุกคน รีโมทคอนโทรล ปิ๊บปิ๊บ อุ้ยทุกคนเราคงเลิกทำ YouTube ไปได้แล้วแหละ ถึงแม้จะไม่มีคนดู ก็ตาม เพราะว่าอุปกรณ์เราพร้อมขนาดนี้ อันนี้ก็คือเวลาเราล็อก ใช่ไหม นี่ นี่เลย อ่ะ แบบนี้ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวต้องไปศึกษาวิธีการใช้นะ นี่เลย อันนี้คือทำยังไง เอ้า ทุกคน หลินต้องไปศึกษาวิธีการใช้อีกทีหนึ่ง อ๋อ นี่ มันยาว มันยืดหดได้ นี่นะ นี่ แล้วก็รีโมท แล้วก็นี้ที่ตั้งขาตั้งเสียบเข้าไป โอเค เดี๋ยวหลินจะไปศึกษาวิธีการใช้อีกทีนึงค่ะ วัสดุดูแข็งแรงทนทานนะคะ นี่เลย ขอบคุณค่ะ ขาตั้งกล้อง จบไปอีกหนึ่งชิ้น ชิ้นสุดท้ายจะบอกว่าแพงที่สุดแล้วก็ชิ้นใหญ่ที่สุดของวันนี้ด้วยทุกคน เรียกได้ว่าที่สั่งมาทั้งหมดวันนี้ แพงมาก หลายพันเลยนะคะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงรถกับข้าวด้วย นี่เลยอ่ะให้ดูก่อน ทุกคนรู้ไหมว่าคืออะไร เสียงรถข้างบ้านเด้อพี่น้อง
Oh my God.
แป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้กล้องสั่นตลอดเลย <laughs> เพราะว่า มันต้องใช้แรงในการแกะโต๊ะมันก็เขย่าเขย่าสั่นๆ มีรถกับข้าวมาทุกคนใครหิวไหมแวะซื้อกับข้าวก่อน อุ้ย แกะยากนะคะ เหนื่อยแล้วค่ะ ซิ่งทำไมก่อนซิ่งทำไมก่อน แฮม นี่เลยทุกคน นี่เลย อันนี้มันคือ เครื่อง เดี๋ยวนะคะทุกคน โอ้โห ทุกคนเคยเห็นกันไหม เครื่องเนี้ย เครื่อง ฟอกอากาศใช่ไหมที่มันจะมีรูปอันนี้อยู่อ่ะ อุ้ย ทุกคน เครื่องฟอกอากาศแบบ เนี้ยเดี๋ยวหลินจะมาทำคลิปแยกอีกทีนึงนะคะ ข้างในกล่องก็จะมีอันนี้แล้วก็ มีสายชาร์จ อุ้ยมันน่าจะมีไฟด้วยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวหลินจะทำคลิปแยกอีกทีนึงนะคะสำหรับเครื่องกรองอากาศเครื่องฟอกอากาศอันนี้ งั้นก็วันนี้จบไปแล้วนะคะสำหรับแกะกล่องกับหลินนะแกะกับหลิน ไว้ติดตามกันใน EP หน้านะคะถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ